ตรงตรงอย่างเดียวครับ
ล้อตรงอย่างเดียวเลยครับล้อตรงอย่างเดียวเลย
ขอตรงอย่างเดียว ขวานิดนิดขวานิดนิด อ่าครับตรงอย่างเดียวครับ
ล้อตรงอย่างเดียวนะครับ
ตรงอย่างเดียวไปเลยครับสวยงามมาก
ตรงอย่างเดียวนะครับ
สวยงามครับ เดี๋ยวเต็นท์ขึ้นหน้านิดนึงครับ เลื่อนทั้งตัวเลื่อนทั้งตัวขึ้นหน้าทั้งตัว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ห้อยมันยกหน่อย โอเค ขึ้นหน้าอีกหน่อยนึง จับนะจับจับดันไว้นะ
มีล็อกกี่ล็อกอยู่ ตอนนั้นล็อกกี่
เอาลง
ล็อกอยู่หลังล็อกเกือบ
อ๋อ
โอ้โห
โอเค
โอเคโอเค
โอเคโอเคตำแหน่งเดี๋ยวก่อนนะ ฝาท้ายนี่เปิดเป็นตู้กับข้าวใช่ไหมครับ
อันไหนพี่
ฝาท้ายครับหรือเปิดกระดกครับ
ผมไม่เคยเปิดเลยใช่ไหม
เอาจริงนะ
มันมีมันมีล็อกไอ้นี่ด้วยพี่ ผมไม่เคยเปิดเลยเนี่ยพี่เนี่ย อ่ะ ผมไม่เคยเปิดเลยเนี่ยพี่เปิดให้ผมเลยเนี่ย
อ๋อนี่เปิดกระดก
ติดไหมพี่
นี่ผมดันอยู่แล้ว อ๋อ ต้องทำอย่างนี้ครับนะเราจะเปิดฝาท้ายได้
ครับผม
ขึ้นหน้าได้อีกนิดนึงไหม
ได้ได้
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่า
อีกนิดนึงเราจะได้ให้งานสะดวก
ได้ไหม เดี๋ยวลองฝั่งนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวปลดห้อยแป๊บนึง
ได้ได้อยู่พี่
ห้อยมันดึงอยู่ ขึ้นหน้านิดเดียว
นี่ก็เห็นไหม
นิดเดียว
สอง โอเค
อ๋อ สวยงามครับโอเควัดซ้ายขวาเลยรางเต็นท์กับราวรถแล้วก็ล็อกกันได้เลย
แล้วไอ้ออนิ่งเปิดไม่ได้จริงไม่ได้จริงหรอ
ไม่มีปัญหาครับ เรื่องเล็กนะครับ
เล็ก
เราแก้ไขให้เนียนๆเลยครับ ครับผม แต่ให้มันดู balance ครับจะพิเศษกว่าเขาในเมื่อพี่เปิดเบาะครับ
ครับ
เรามีผ้ากันไฟฟ้าสถิตให้พี่
เนี่ยนะ
เพราะเวลาพี่ไปที่อากาศหนาวแล้วผิวพี่แห้ง จะเป็นไฟฟ้าสถิต
ไปโดนไปโดนอะไร
ใช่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 เต็นท์ก็เป็นผ้าไงมันสื่อ แล้วมันจะสะดุ้งกับตัวเราตัวเนี้ยจะเป็นตัวนั้นให้รุ่นอื่นไม่มี จะรุ่นตัวนี้จะเป็นตัวท็อป
โอเคพี่
ครับ
เข้าทางไหนพี่
เข้าทางนี้ครับ ห้องน้ำสำหรับเต็นท์สองบันไดเข้าทางนี้ครับเปิดซิปนี่เลยครับ ว่าพี่สบายไหมยืนอาบน้ำติดอะไรไหมหรือเก็บของ เป็นไงครับเบ้งเบ้ง
ก็เหมือนกับเหมือนกับที่พี่ทำนั้นเอาหินวางเอาหินวาง
ก็เออผมมีสมอบก อันนี้พี่ต้นอยู่ข้างในนะครับเราก็มองไม่เห็นละพี่ต้นถอดเสื้อผ้าเราก็ไม่รู้ละ อ่า หรือจะเก็บไว้เป็นห้องนั่งเล่นครับ
ครับ
ในกรณีที่พี่เจอลมพายุครับพี่จะไม่สามารถทำกับข้าวได้ห้องนี้จะเป็นกันลมและทำกับข้าวให้พี่ได้ด้านข้างทั้งสองฝั่งจะมีหน้าต่างให้นะครับ อยู่ตรงนี้ เนี่ยอาบน้ำดูวิวสุดๆครับพี่
อย่างเงี้ยสมมติว่าอ๋อ
ครับ สอบถามครับ
อันอันเนี้ย
ครับ
บันได
อ่า
อยู่ในอันหนึ่งไว้นอกอันหนึ่ง
ครับ ครับผม
อ่ะโอเคพี่
จริงๆอ่ะมันอยู่ข้างในด้วยกันได้ครับแต่มันติดตั้งยาก แล้วจะทำให้พี่แบบ
ขึ้นขึ้นขึ้นยากอีก
ใช้ลำบาก
ครับ
นะครับก็ผมจะแนะนำว่าวิธีเนี้ยที่ผมใช้ก็คือฝั่งที่พี่เท้าแขนอยู่อ่ะ ตากเสื้อผ้าเป็นชั้นๆเลยพี่
อ่ะ เป็น
เป็นชั้นๆเลยแล้วมันไม่เลอะเทอะเลยครับ
ครับ ครับดีพี่ดี
อ่า
ผมเมื่อกี้ผมก็ยังมองอยู่ว่าถ้าถ้าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงไหนจะวางเสื้อผ้าตรงไหนจะแขวนอ่ะตรงนี้ได้
นั่นแหละผ้าเช็ดตัวตากเสื้อผ้าแขวนเลยครับง่ายๆแล้วตรงนั้นมันจะเป็นบันไดที่สะอาด
ได้ได้
ตัวนั้นส่วนใหญ่ผมจะทำเป็นตัวชันแล้วตัวนี้จะเป็นตัวขึ้นจะเอนอีกหน่อยนึง อ่า
ไว้ไว้วางของไว้ไว้แขวนไว้ผ้าแขวนได้มันสะอาดบางทีอยู่ใน
ใช่ใช่
เราพื้นแฉะเราเหยียบขึ้นมันก็จะ
ถูกมันก็จะเลอะเทอะไปหมดอะครับอ่านั่นเองแต่ถ้าพี่ไม่ใช้ห้องนี้มันก็จะเป็นบันไดโชว์ๆให้พี่เห็นสองทางเลย
แต่ใช้ก็ดีพี่เพราะว่า มันได้มันได้ได้ได้
มันส่วนตัวครับมันส่วนตัวสะอาดด้วยครับ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไหร่ ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน